สวัสดีครับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับอันดับแรกเราก็มาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของร่องมรสุมนะครับพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชาครับ ครับสำหรับ ท้องฟ้านะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีเมฆปกคลุมนะครับค่อนข้างมากนะครับก็ในทุกทุกพื้นที่นะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ครับสำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ ลมในวันนี้เป็นลมแปรปรวนนะครับความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็พื้นที่นะครับที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่นะครับก็จะอยู่บริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนะครับ สำหรับในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุด ในช่วงกลางวันก็อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ครับก็ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองตกค่อนข้างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวร่องมรสุมก็ยังคงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับก็อยากจะฝากเตือนนะครับในเรื่องของอ่าถ้าท่านใดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับในเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมนะครับก็ฝากระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับครับสำหรับในช่วงเช้านี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ติดตามต่อในช่วงบ่ายนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน